กลับมาพบกับช่อง 5 อันดับสินค้าขายดีกันอีกครั้งนะครับ สำหรับสินค้าที่เราจะนำมาจัดอันดับกันใน EP ที่ 12 นี้คือ เวย์โปรตีน โปรตีนเป็นสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายของเราเป็นอย่างมาก เนื่องจากในโปรตีนมีกรดอะมิโนจำเป็นที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย การทานอาหารมื้อปกติเพียงอย่างเดียว อาจทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ เวย์โปรตีนจึงเป็นตัวช่วยที่ถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้น เวย์โปรตีนคือโปรตีนที่สกัดจากนมวัวนำไปผ่านกระบวนการแยกไขมันและคาร์โบไฮเดรตออก จนเหลือเป็นโปรตีนบริสุทธิ์เข้มข้นคุณภาพสูง พร้อมด้วยกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยในการเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ เพิ่มภูมิคุ้มกันโรค ช่วยต่อต้านและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกอิ่ม จึงส่งผลในเรื่องการควบคุมน้ำหนัก นอกจากกลุ่มคนเล่นกล้ามแล้ว เวย์โปรตีนยังเหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายทุกประเภท เนื่องจากสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ และยังเหมาะกับผู้สูงอายุ และผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักอีกด้วย มียอดการค้นหาในเว็บไซต์อยู่ที่ 18,100 ครั้งต่อเดือน ข้อมูลวันที่ 5 กรกฎาคม 2022 จากเว็บไซต์ Uber Suggest ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาคีย์เวิร์ด ข้อมูลตัวเลขการค้นหาที่ได้ จะบ่งบอกว่าสินค้าตัวนี้ยังอยู่ในเทรนด์หรือไม่ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสินค้าสุขภาพยอดฮิตที่มียอดการค้นหาสูงอย่างต่อเนื่องครับ ก็ต้องเน้นย้ำกันอีกรอบว่า ช่องนี้ไม่ได้เป็นช่องรีวิวสินค้า เราไม่ได้แข่งกับช่องรีวิวอื่น จุดประสงค์หลักของช่องนี้คือ ให้คุณใช้เวลาค้นหาน้อยลง แต่ได้สินค้าที่คุ้มค่าที่สุด ก่อนที่จะรับชมการจัดอันดับนี้กันนะครับ เรามาทำความรู้จักเวย์โปรตีนกันก่อน ว่าแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภท 1. เวย์โปรตีน concentrate หรือ WPC คือเวย์โปรตีนที่ถูกนำไปผ่านกระบวนการแยกน้ำตาลแลคโตสและไขมันออก โดยจะได้เวย์โปรตีนที่มีความเข้มข้นของโปรตีนประมาณ 70-80% เต็มไปด้วยกรดอะมิโนครบทั้ง 20 ชนิด และกรดอะมิโนจำเป็นอีก 8 ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ ใช้เวลาดูดซึมประมาณ 20-30 นาที เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ และเป็นเวย์โปรตีนที่มีราคาถูกที่สุด 2. เวย์โปรตีน isolate หรือ WPI คือเวย์โปรตีนที่ได้จากการนำเวย์โปรตีน concentrate มาผ่านกระบวนการผลิตเพิ่มเติม เพื่อแยกเอาน้ำตาลแลคโตสและไขมันที่ยังหลงเหลืออยู่ออกไปอีก ทำให้มีความเข้มข้นของโปรตีนสูงถึง 90% เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้แลคโตส คือทานเวย์โปรตีน concentrate แล้วมีอาการท้องอืดหรือท้องเสีย ผู้ที่อยู่ในช่วงลดไขมัน และต้องการสร้างความชัดของกล้ามเนื้อ ผู้สูงอายุ เนื่องจากดูดซึมได้ไวและย่อยง่าย 3. เวย์โปรตีน hydrolyzed หรือ WPH คือเวย์โปรตีนแบบที่ 1 และ 2 นำมาผ่านกระบวนการ hydrolyze ย่อยโปรตีนให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลง จนเป็นเปปไทด์ซึ่งร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้เร็วที่สุด ทำให้มีโปรตีนบริสุทธิ์สูงเกิน 90% และยังมีโอกาสทำให้เกิดการแพ้โปรตีนได้น้อยกว่าเวย์โปรตีนชนิดอื่นๆอีกด้วย แต่ก็ต้องจ่ายในราคาที่สูงขึ้นตาม เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ทานนมวัว หรือแพ้ทั้งเวย์โปรตีน concentrate และ isolate ผู้ที่อยู่ในช่วงลดไขมันและต้องการสร้างความชัดของกล้ามเนื้อ ผู้สูงอายุ เนื่องจากดูดซึมได้ไวและย่อยง่าย เนื่องจากราคาจะสูงขึ้นตามความยากของกระบวนการผลิต จึงควรเลือกซื้อเวย์โปรตีนที่เหมาะกับตัวเอง โดยคำนึงถึงราคา ประสิทธิภาพ และอาการแพ้ของแต่ละบุคคลครับ ในส่วนของปริมาณโปรตีนที่ควรได้รับในแต่ละวันสำหรับคนทั่วไปหรือผู้ออกกำลังกาย อยู่ที่ประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมสำหรับคนเล่นกล้ามอยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.8 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมสำหรับนักเพาะกายอยู่ที่ประมาณ 2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม โดยการดูดซึมของโปรตีนเข้าสู่ร่างกายในแต่ละมื้อ จะดูดซึมได้ประมาณไม่เกิน 40 กรัม ดังนั้นจึงควรแบ่งทานเวย์โปรตีนเป็นมื้อย่อยๆ มื้อละ 20-40 กรัม ตามน้ำหนักตัวและตามวัตถุประสงค์ของการทาน หมายเหตุ เวย์โปรตีนจัดเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ อย่างไรก็ตาม ร่างกายยังจำเป็นต้องได้รับอาหารมื้อหลักจากการทานปกติ เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ด้วย ในส่วนของสารอาหารเพิ่มเติมที่ได้รับจากเวย์โปรตีนบางยี่ห้อได้แก่ BCAAs เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ทำหน้าที่ซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ มีจำนวน 20 ชนิด ส่วนใหญ่ร่างกายสามารถผลิตได้เอง รวมทั้งกลูตามีน แต่มีบางตัวที่ร่างกายไม่สามารถผลิตได้เองเช่น ลิวซีน ทำหน้าที่กระตุ้นการทำงานของสมอง เพิ่มระดับพลังงานให้แก่เซลล์กล้ามเนื้อ ไอโซลิวซีน ทำหน้าที่รักษาและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ กล้ามเนื้อ ผิวหนัง และกระดูก วาลีน ทำหน้าที่เร่งการเผาผลาญพลังงานในกล้ามเนื้อและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ประโยชน์ของ BCAAs คือ ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยให้สังเคราะห์โปรตีนได้ดีขึ้น ลดการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อ และยังช่วยป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้ออีกด้วย หมายเหตุข้อที่ 2 เนื่องจากเวย์โปรตีนถึงแม้จะเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ในรสชาติที่ต่างกัน อาจส่งผลให้ปริมาณโปรตีน แคลอรี่ และน้ำตาลที่ได้รับไม่เท่ากัน เนื่องจากส่วนผสมที่ต่างกันนั่นเอง เราจึงเลือกจัดอันดับของแต่ละยี่ห้อ จากรสชาติที่มีปริมาณโปรตีนสูงสุด เปรียบเทียบต่อราคา เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจมากขึ้นครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 1 ของฝั่ง Shopee กันก่อนนะครับ อันดับที่ 1 29,700 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 799 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 2 ปอนด์หรือ 908 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อน ขนาด 33 กรัม ให้โปรตีน 27 กรัม ตักได้ทั้งหมด 27.52 ช้อน BCAAs 5.9 กรัม fat หรือไขมัน 0 กรัม sugar หรือน้ำตาล 0 กรัม ให้พลังงาน 116 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 9 รสชาติ โปรตีนสูงสุด รสช็อกโกแลต 2 บรรทัดล่างสุดคือการคำนวณหาความคุ้มค่า โดยหากสังเกตในบรรทัดที่ 3 ขนาด 1 ช้อนตักที่ 33 กรัม ไม่ได้ให้โปรตีนที่ 33 กรัม แต่ให้โปรตีนที่ 27 กรัม ดังนั้นความคุ้มค่าจึงไม่ได้มาจาก 1 ช้อนราคาเท่าไหร่ เพราะแต่ละยี่ห้อช้อนตักมีขนาดที่ไม่เท่ากัน และยังได้ปริมาณโปรตีนที่ไม่เท่ากันด้วย แต่ค่าความคุ้มค่าที่แท้จริง คือค่าโปรตีนที่ร่างกายได้รับจริง 1 กรัม ซึ่งทางเราผ่านสูตรคำนวณมาให้ทั้งหมดแล้ว ว่าแต่ละยี่ห้อจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ โดยจะแสดงในบรรทัดล่างสุด เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.88 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.08 บาท อันดับที่ 2 25,900 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 839 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 2 ปอนด์หรือ 907 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อนขนาด 31 กรัม ให้โปรตีน 27 กรัม ตักได้ทั้งหมด 29.26 ช้อน BCAAs 5.9 กรัม fat 0 กรัม sugar 0 กรัม ให้พลังงาน 110 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 2 รสชาติ โปรตีนสูงสุดคือรส unflavor หรือไม่มีรสชาติ เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.93 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.06 บาท อันดับที่ 3 23,300 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 1,699 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 5 ปอนด์หรือ 2,268 กรัม ชนิด concentrate ผสม isolate ผสม hydrolyze 1 ช้อนขนาด 36 กรัม ให้โปรตีน 25 กรัม ตักได้ทั้งหมด 63 ช้อน BCAAs 5 กรัม fat 2 กรัม sugar 2 กรัม ให้พลังงาน 140 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 18 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรส rich chocolate เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.75 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.08 บาท อันดับที่ 4 18,200 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 180 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 1 ปอนด์หรือ 450 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อนขนาด 37 กรัม ให้โปรตีน 27 กรัม ตักได้ทั้งหมด 12.16 ช้อน BCAAs 5.5 กรัม fat 0 กรัม sugar 6 กรัม ให้พลังงาน 110 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 1 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรสดาร์กช็อกโกแลต เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.40 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.55 บาท อันดับที่ 5 5,900 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 1,090 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 2 ปอนด์หรือ 910 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อนขนาด 35 กรัม ให้โปรตีน 29 กรัม ตักได้ทั้งหมด 26 ช้อน BCAAs 7.35 กรัม fat 0 กรัม sugar 0 กรัม ให้พลังงาน 123 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 2 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรสวานิลา เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.20 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.45 บาท ก็ชมตารางอันดับทั้งหมดของ Shopee กันแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายเราจะนำ 5 อันดับขายดีของ Shopee ไปเปรียบเทียบกับ 5 อันดับขายดีของ Lazada กันอีกครั้งครับ มาถึง 5 อันดับขายดีของทางฝั่ง Lazada กันบ้างนะครับ อันดับที่ 1 17,043 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 799 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 2 ปอนด์หรือ 908 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อนขนาด 33 กรัม ให้โปรตีน 27 กรัม ตักได้ทั้งหมด 27.52 ช้อน BCAAs 5.9 กรัม Fat 0 กรัม Sugar 0 กรัม ให้พลังงาน 116 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 9 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรสช็อกโกแลต เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.88 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.08 บาท อันดับที่ 2 3,456 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 1,350 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 2 ปอนด์หรือ 910 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อนขนาด 36.6 กรัม ให้โปรตีน 31 กรัม ตักได้ทั้งหมด 24.86 ช้อน BCAAs ไม่ระบุ Fat 0.5 กรัม Sugar 0 กรัม ให้พลังงาน 140 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 1 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรสช็อกโกแลต เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.48 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.75 บาท อันดับที่ 3 3,310 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 1,699 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 5 ปอนด์หรือ 2,268 กรัม ชนิด Concentrate บวก Isolate บวก Hydrolyze 1 ช้อนขนาด 36 กรัม ให้โปรตีน 25 กรัม ตักได้ทั้งหมด 63 ช้อน BCAAs 5 กรัม Fat 2 กรัม Sugar 2 กรัม ให้พลังงาน 140 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 10 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรส Rich Chocolate เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.75 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.08 บาท อันดับที่ 4 2,173 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 2,650 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 5 ปอนด์หรือ 2,268 กรัม ชนิด Concentrate ผสม Isolate ผสม Hydrolyze 1 ช้อนขนาด 30.4 กรัม ให้โปรตีน 24 กรัม ตักได้ทั้งหมด 74.61 ช้อน BCAAs 5.5 กรัม Fat 1.5 กรัม Sugar 1 กรัม ให้พลังงาน 120 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 11 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรส Double Rich Chocolate เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.17 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 1.48 บาท และมาถึงอันดับที่ 5 อันดับสุดท้ายของทางฝั่ง Lazada นะครับ 1,650 รีวิว คะแนน 4.9 เต็ม 5 ราคา 180 บาท รายละเอียดสินค้า ปริมาณ 1 ปอนด์หรือ 450 กรัม ชนิด isolate 1 ช้อนขนาด 37 กรัม ให้โปรตีน 27 กรัม ตักได้ทั้งหมด 12.16 ช้อน BCAAs 5.5 กรัม Fat 0 กรัม Sugar 6 กรัม ให้พลังงาน 110 กิโลแคลอรี่ มีให้เลือก 1 รสชาติ โปรตีนสูงสุดรสดาร์กช็อกโกแลต เวย์โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.40 บาท โปรตีน 1 กรัม ราคา 0.55 บาท และนี่ก็คือตารางสรุป 5 อันดับสินค้าขายดีของทางฝั่ง Lazada นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรานำอันดับจากทั้ง 2 ค่ายมาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าครับ กับตารางเปรียบเทียบ 5 อันดับสินค้าขายดีที่สุดของทางฝั่ง Shopee ชนกับ 5 อันดับสินค้าขายดีที่สุดของทางฝั่ง Lazada สำหรับคนที่เน้นสินค้ายอดฮิตนะครับ อันดับหนึ่งของสินค้าขายดีที่สุดของทั้ง Shopee และ Lazada คือเวย์โปรตีนยี่ห้อ Martell ซึ่งถ้าเปรียบเทียบราคากันปอนด์ต่อปอนด์รวมถึงปริมาณโปรตีนที่ได้รับในรสชาติเดียวกัน และบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากโรงงานโดยตรง ไม่รวมเวย์โปรตีนที่นำมาแบ่งขาย ยี่ห้อนี้ถือว่าโดดเด่นที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้แล้วครับ จึงไม่แปลกเลยที่จะได้ตำแหน่งแชมป์ไปครอง โดยราคาจากทั้ง Shopee และ Lazada ขายในราคาที่เท่ากันคือ 799 บาทต่อ 2 ปอนด์ครับ สำหรับคนที่เน้นสินค้าราคาถูกนะครับ ดูที่อันดับ 4 จากค่าย Shopee และอันดับ 5 จากค่าย Lazada ครับ ตัวนี้เป็นเวย์โปรตีนยี่ห้อ California Gold Nutrition นำมาแบ่งขายนะครับ โดยส่วนใหญ่จะใช้บรรจุภัณฑ์จากทางร้านเอง ไม่ได้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่มาจากโรงงานผลิตโดยตรง ซึ่งมีราคาถูกมากๆครับ เพียง 180 บาทต่อ 1 ปอนด์ ข้อมูลของเวย์โปรตีนยี่ห้อนี้เราหาได้ไม่มาก ซึ่งหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเวย์โปรตีนยี่ห้อนี้ ลองช่วยคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ สำหรับคนที่เน้นสินค้าคะแนนสูง และสินค้ารับประกันยาว ต้องบอกว่า EP นี้คะแนนสูงเท่ากันทั้งหมดครับ และเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและอาหารเสริม ส่วนใหญ่จึงไม่มีการระบุการรับประกันสินค้าครับ เพิ่มเติมให้ในส่วนของเวย์โปรตีนที่มีรสชาติให้เลือกมากที่สุดนะครับ ดูที่อันดับ 3 จากทั้ง 2 ค่าย คือเวย์โปรตีนยี่ห้อแบม จากค่ายฟิตเวย์ขายในราคาที่เท่ากันคือ 1,699 บาทต่อ 5 ปอนด์ ซึ่งถ้าเทียบเป็นขนาด 2 ปอนด์จะมีราคาเท่ากับ 680 บาท โดยร้านค้าจากทางค่าย Shopee มีให้เลือกถึง 18 รสชาติ และร้านค้าจากทางค่าย Lazada มีให้เลือกถึง 10 รสชาติด้วยกัน ถือว่าเป็นเวย์โปรตีนที่มีรสชาติให้เลือกเยอะที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้นะครับ และราคาโปรตีนต่อ 1 กรัมที่ได้รับต่อมูลค่าเงินที่จ่ายไป เทียบเท่ากับเวย์โปรตีนยี่ห้อมาเทลที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งณเวลานี้เลยครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ไว้ช่วยประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด และตรงกับความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการจัดอันดับเวย์โปรตีนขายดีของเราในวันนี้ ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหน ก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างคลิป และหากใครต้องการช่วยสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Affiliate จากค่าย Shopee ใต้คลิป เพื่อเป็นทุนให้เราสามารถทำคลิปแบบนี้ต่อไปได้เรื่อยๆครับ
ฝากกดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ถ้าคุณคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ สำหรับคลิปถัดไปจะเป็นสินค้าอะไรที่เรานำมาจัดอันดับติดตามชมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ